อ่ะดูข้อเก้านะครับ ข้อเก้า นะข้อเก้าข้อนี้นะ อืมข้อเก้า เขาบอกว่าโลกอยู่ห่างจากดาวอังคารมากที่สุดนะเป็นระยะทางประมาณ แปดสิบสี่ล้านเก้าแสน ใช่ไหม แปดสิบสี่ล้าน เก้าแสนหกหมื่นกิโลเมตรนะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเขียนในรูป ของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เท่ากับข้อใดนะสัญกรณ์วิทยาศาสตร์คืออะไรมาดูนิดนึง สัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะสัญกรณ์ สัญกรณ์ วิทยาศาสตร์ นะเป็นอีกรูปแบบการเขียน นะซึ่งใช้ในระบบวิทยาศาสตร์พวกฟิสิกส์ เคมีคณิตศาสตร์นะพวกนี้นะก็คือ จะต้องอยู่ในรูปของ A คูณสิบ ยกกำลัง n จำไว้นะ a คูณสิบยกกำลัง n โดยที่ n ตัวเนี้ย เป็นจำนวน เต็ม n ตัวนี้นะเป็นจำนวนเต็ม จำนวนเต็มไม่ใช่จำนวนเต็มบวกนะจำนวนเต็มเฉยๆคือมันอาจจะเป็นเต็มบวกหรืออาจจะเป็นเต็มศูนย์หรืออาจจะเป็นเต็มลบก็ได้ อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ตัว a ตัวเนี้ยตัว a ตัวเนี้ย จะเป็น นะ a ตัวนี้นะจะเป็นค่าที่อยู่ในช่วง น้อยกว่าสิบ แต่มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะอันนี้คือต้องจำนะ a ต้องจำให้ได้นะครับ a ตัวเนี้ย มากกว่าหนึ่งหรือเท่ากับก็ได้แต่ต้องน้อยกว่าสิบนะเช่นอาจจะเป็น เช่น อาจจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ห้าจุดแปดเก้า อะไรเงี้ยอาจจะเป็น เก้าจุดเก้าเก้า ก็ได้ แต่ห้าเป็นสิบ นะ ค่ามันจะเป็น แปลค่าได้ นะ ตั้งแต่ในช่วงนี้นะ แต่ n ตัวเนี้ยจะต้องเป็นจำนวนเต็ม คือเต็มบวก เต็มลบ หรือเต็มศูนย์ก็ได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่า รูปสัญกรวิทยาศาสตร์ นะ สัญกรวิทยาศาสตร์ โอเคป่ะ ทีนี้ ค่าที่เขาให้มาเนี่ย เอามาดู คือ แปด ล้าน ไม่ใช่ แปด ล้าน แปดสิบสี่ ล้าน แปด สี่ แล้วก็คอมมาใช่ป่ะ เก้า หก ศูนย์ แล้วก็คอมมา ศูนย์ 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 เนี่ย เราจะเขียนเป็น รูปนี้ได้อย่างไร โอเคป่ะ อ่ะ ทีนี้ เนื่องจากว่าถ้าเราเขียน แปดสิบสี่ ล้าน เก้าแสนหกหมื่น เนี่ย จุดอยู่ตรงไหนล่ะ จุดอยู่ตรงนี้ถูกไหม คือจุดศูนย์ศูนย์ ทำไงก็ได้ให้จุดมันเลื่อนไปที่หลังแปดตัวนี้ นะ การที่จุด จริงเนี่ยมันอยู่หลังศูนย์นี้ ให้มันเลื่อนไปที่หลังแปดตัวเนี้ย มันเลื่อนไปกี่ตำแหน่งก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็คือเลื่อนไปทางซ้ายนะ เจ็ดช่องหรือเจ็ดตำแหน่ง ก็เขียนเลย แปดจุดสี่เก้าหก นะ คูณสิบ กำลัง กำลังเจ็ด อ่า คูณสิบกำลังเจ็ด เพราะว่าถ้าคูณสิบกำลังเจ็ดเนี่ย จุดมันก็จะเลื่อนถอยหลัง มาอยู่ที่เดิมนะ แบบนี้ ทำไมต้องเขียนเป็น แปดจุดสี่เก้าหก เพราะ แปดจุดสี่เก้าหก เป็นค่าที่ อยู่ในช่วง A พอดี นะ แต่ถ้าเราใส่จุดหลังสี่เนี่ยมันก็จะไม่ได้ เพราะจุดหลังสี่เนี่ยมันคือ แปดสิบสี่ ใช่ป่ะ มันก็จะผิด นะ หรืออาจจะจุดอยู่หน้าแปดก็เป็น ศูนย์จุดแปด ก็ไม่ถึงหนึ่งอีกนะ เพราะจุดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตำแหน่งเดียวที่อยู่ได้คืออยู่ที่ แปด